เคยมางานหนังสือตั้งแต่กับคุณพ่อตั้งแต่เด็กๆ รู้สึกว่าได้กลับไป 1,000 บาทได้แบบได้เยอะมาก อ่านได้ทั้งปีอะไรอย่างเงี้ย
แพงขึ้นเยอะเลยโดยเฉพาะพวกหนังสือแปลอะไรเงี้ยผม
ถ้าสำหรับผู้บริโภคแล้วมันก็แพงไปจริงๆ ในงบ 1,000 บาทอาจจะได้แค่ 2-3 เล่ม
ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ค่ะ ปีนี้ถ้าให้ตีก็จะประมาณ 5 เล่มเป็นอย่างต่ำอะ
เหมือนตั้งงบในใจตัวเองค่ะ ประมาณ 600 ค่ะ
3,000 ครับ ประมาณ 1,500 ครับ
ตอนนี้เก็บมา1,100
4-5 เล่มอะครับ
ผมว่าประมาณ 3-4
คิดว่าน่าจะประมาณ 2 เล่มครับ
เมื่อก่อนราคามันถูกกว่านี้ ตอนนี้หนูมาเดินดูหนังสือก็แบบว่าราคามันสูงขึ้น หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ค่อยคุ้มจะซื้อเท่าไหร่ อ่านออนไลน์ดีกว่า มันก็มีแบบว่าแอปที่อ่านออนไลน์ได้ถูกลิขสิทธิ์ก็มี
ส่วนตัวทำงานในวงการนี้ด้วยอยู่แล้ว ก็เลยพอจะรู้ต้นทุนและรู้ที่มาของราคาหนังสืออยู่แล้วค่ะ ถ้าสำหรับผู้บริโภคแล้วมันก็แพงไปจริงๆ ในงบ 1,000 บาทอาจจะได้แค่ 2-3 เล่ม
ครั้งแรกที่หนูมาก็คือตอนประถม หนูคิดว่าด้วยราคาเนี้ยซื้อได้แบบโอ๊ย10กว่าเล่มเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ก็หนังสือมันก็แพงขึ้นแล้วเนาะก็น้อยลง
รู้สึกว่าสูงขึ้นมากค่ะ เพราะว่าเคยมางานหนังสือตั้งแต่กับคุณพ่อตั้งแต่เด็กๆ รู้สึกว่าได้กลับไป 1,000 บาทได้แบบได้เยอะมาก อ่านได้ทั้งปีอะไรอย่างเงี้ย
แพงขึ้น บ้างแต่ว่าไม่เยอะ คือเข้าใจได้ว่าราคาวัตถุดิบหรือกระดาษอะไรเงี้ยราคามันสูงขึ้น ราคาก็จะสูงขึ้นตามก็ยังพอรับได้
รู้สึกว่าได้น้อยลงครับ เพราะว่ามันแพงขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับ
แพงขึ้นเยอะเลยโดยเฉพาะพวกหนังสือแปลอะไรเงี้ยผมชอบอ่านพวกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นไปได้อยากให้แบบมีหน่วยงานมาช่วย support ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าคนไทยไม่อยากอ่านหนังสืออะค่ะ แต่ว่ามันราคามันสูงใช่ค่ะ มันสูงเกินกว่าที่จะ support ได้
มาอย่างนี้มันได้ถูกกว่าข้างนอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเห็นอะไรถูกใจน่าจะซื้อออนไลน์นี่ไม่ซื้อเพราะว่าชอบเป็นคนพลิกหนังสืออ่ะแล้วบางทีเนี่ยไอ้ตัวปกอ่ะ มันก็อย่างหนึ่งน่าตื่นเต้นแต่พอมาเปิดจริงๆอ่ะมันไม่ใช่
เพราะว่างานหนังสือมันมีหนังสือเยอะกว่าออนไลน์แล้วมันเห็นได้เยอะกว่ามันมีมนต์เสน่ห์ของมันเวลาคนแบบมาหยิบหนังสือเราก็อยากรู้ไงว่าเขาอ่านอะไรเราก็อยากไปอ่านตามบ้าง
เราชอบเก็บหนังสือเป็นรูปเล่มมากกว่า ชอบได้จับได้อ่านมันได้สัมผัสเนื้อกระดาษมากกว่าที่เป็นอีบุ๊ค
เหมือนได้มาอัปเดตมากกว่าว่าที่นี่แบบว่ามีหนังสืออะไรใหม่ๆบ้าง
ก็มีบางส่วนครับที่เรายังต้องมาเดินเอง หรือว่าพวกหนังสือเก่าที่แบบไม่ได้มีขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากมาเห็นเองทำให้ตัดสินใจง่ายกว่า